แทบไม่เชื่อสายตา แม่บุ๋มอวดหุ่นหลังคลอด แปด วัน ทำช็อกทั้งไอจี ฉายแววหล่อตั้งแต่เด็กเลยสำหรับน้องอเล็กซ์ อนันต์ อนันทวัน ลูกชายคนเล็กของคุณแม่ป้ายแดงสุดสตรอง บุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดี และสามีสุดเลิฟ ก็อต อธิป ซึ่งอายุห่างจากพี่สาวคนโต น้องอนันดามันถึง สิบหก ปีเลยทีเดียว ช่วงนี้แม่บุ๋มนอกจากจะปั๊มนมเลี้ยงลูกชายแล้ว ก็ยังกลับมารับงานในวงการเหมือนเดิม เรียกได้ว่าเก่งแถมยังสตรองสุดๆ ล่าสุดแม่บุ๋มก็ได้อวดหุ่นคลอดได้เพียง แปด วันที่สวยเป๊ะ เข้าที่เร็วมาก พร้อมระบุว่ามารายการ Today Show แล้วกลับไปปั๊มนมต่อหลังคลอด แปด วัน งานนี้บรรดาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมแม่ลูกอ่อนเก่งมาก แถมยังสวยออร่าสะพรั่งสุดๆ